สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเหมียวค่ะ ชื่อนัตยาใจขานนะคะ อยู่บ้านบ่อตำบลบ้านหม้ออำเภอสิงห์ใหม่จังหวัดหนองคายค่ะ
แปลงข้าวโพดของคุณเหมียวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สมบูรณ์มากเลยนะครับเขียวสวยฝักมาเต็มๆครับ คุณเหมียวครับวันนี้เราจะมาสาธิตการปลูกข้าวโพดแบบง่ายๆกันเนาะ
ค่ะ
คุณเหมียวเริ่มต้นอะไรยังไงครับ
เราก็ไถก่อนนะคะ ไถแล้วเราค่อยมา ขึ้นร่อง
ครับ
แล้วเราก็ค่อยมาฉีดโฟซอยค่ะ
ปรับสภาพดิน
โฟซอยใช่ค่ะ
ปรับปรุงบำรุงดินด้วยโฟซอยก่อนเลย
ค่ะ
วิธีการใช้อัตรา
1 ช้อนต่อน้ำ20 ลิตรค่ะ
นะครับเมื่อไถเสร็จขึ้นร่องเสร็จปุ๊บก็ฉีดด้วยโฟซอย
ตัวนี้ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วยังไงต่อครับ
ต่อไปเราก็มาเตรียมเม็ดข้าวโพดค่ะ5 กิโล
นะครับ
ต่อ5 ช้อนโฟทีค่ะ
นะครับ
คลุกเคล้าใส่น้ำนิดหน่อยค่ะ
อ๋อเอาโฟทรีมาคลุกกับเมล็ดพันธุ์ข้าวโพด
ใช่ค่ะ
อัตราส่วนที่คุณเหมียวใช้ก็คือ5กิโลกับ5ช้อน
ค่ะ
แสดงว่า1ช้อนต่อ1กิโลกำลังดี
ใช่ค่ะ
นะครับ แล้วคุณเหมียวก็เอามาหยอดปลูก
ค่ะ
นะครับเป็นยังไงบ้างครับ
ต้นนี้ขึ้นมาแบบสวยค่ะ เสมอกันค่ะ
นะครับสวยเสมอกัน
ใช่ค่ะ
นะ
ตัวนี้มันน่าจะเร่งรากค่ะ
นะช่วยเร่งรากไปในตัวเนาะ
ค่ะ ค่ะ
บวกกับใช้โฟซอยปรับสภาพดิน
ค่ะ
แล้วยังไงต่อครับ
พอขึ้นมาได้สักหน่อยเราก็ประมาณ15 วันหรือ20 วันเราก็ใช้โฟทีกับโกค่ะ ฉีด
โฟทีอัตราส่วน
อันนี้1 ช้อน
อะมิโนโก
50 ซีซี
50 ซีซี ผสมต่อน้ำ
20 ลิตร
20 ลิตร
ค่ะ
ฉีดครั้งที่ 1นะครับ
ค่ะ ฉีดครั้งที่2ตัวนี้ก็2 ช้อน
ครับอ๋อขยับเป็น2ช้อนเลย
เพราะมัน ค่ะ
ครับ
ไอตัวนี้ก็เหมือนเดิม
1ฝา
1 ฝา
50 ซีซี
ต่อน้ำ20 ลิตร
โอเคเดี๋ยวผมสรุปให้ครับก็คือเมื่อเราใช้โฟซอยปรับสภาพดินโฟทีคลุกเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดเสร็จปุ๊บข้าวโพดอายุ15วันฉีดพ่นโฟทีผสมอะมิโนโกรใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครั้งที่ 1แล้วเราก็นะครับ
ค่ะ
มาเพิ่มโฟทีจาก1ช้อนเป็น2ช้อนตอนต้นข้าวโพดอายุประมาณเดือนกว่าๆด้วยโฟที2ช้อนกับอะมิโนโกอีก1ฝา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สุดยอดจริงๆโอเคนะครับผลลัพธ์ก็เป็นอย่างที่เห็นเนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็น่าจะ มีอายุเท่าไหร่ละต้นข้าวโพดที่เราเห็นด้านหลัง
ตัวนี้น่าจะเดือนกว่าๆค่ะ
เดือนกว่าๆแล้ว นะครับก็คือฉีดไปกี่ครั้งละ
ตัวนี้2 ครั้งแล้วค่ะ
2ครั้งแล้วและสุดท้ายครับอย่าลืมครับว่าเอาอะมิโนเลสนะครับ1ฝาต่อน้ำ20 ลิตรนะครับฉีดพ่นช่วงข้าวโพดเป็นฝักครับก็จะช่วยเพิ่มสีสันเพิ่มน้ำหนักเพิ่มโปรตีนให้กับต้นข้าวโพดของเราให้มีผลผลิตที่เรียกว่าเพิ่มขึ้นเพราะเราต้องเพิ่มน้ำหนักใช่ไหมครับและที่สำคัญครับต้นข้าวโพดก็จะเขียวสมบูรณ์แบบนี้จนเก็บผลผลิตเลยครับ คุณเหมียวครับ จากที่คุณเหมียวใช้ตัวนั้นตัวนู้นตัวนี้ประหยัดต้นทุนนะครับ ไปมากน้อยแค่ไหน
ครึ่งต่อครึ่งค่ะ
ครึ่งต่อครึ่ง
ใช่ค่ะ
นะครับดีไหม
ดีค่ะ
ปลอดภัยด้วยไหม
ปลอดภัยค่ะ ตัวนี้มันไม่อันตรายต่อร่างกายค่ะ มันเป็นคล้ายๆมันเป็น แบบคล้ายกับ คนก็ได้ มันไม่อันตรายต่อร่างกายค่ะ
ไม่เหม็นด้วย
ตัวนี้ ใช่ค่ะ
ไม่เหม็นไม่เป็นอันตราย
ใช่ค่ะ
ก็ประหยัดและก็ลดต้นทุนจริงเพิ่มผลผลิตได้ครับและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะใช้ต่อไปไหมครับแบบนี้
ใช่ค่ะ
อยากจะบอกอะไรพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกข้าวโพดเหมือนเราบ้าง
อย่าลืมเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะ มันใช้ดีมากๆเลยค่ะ
ห้ามลืมโดยเด็ดขาดนะครับ
<laughs> มันแทนได้ แทนปุ๋ยได้เลยค่ะนี่ค่ะเนี่ยค่ะ
เพราะเราทดสอบแล้ว
สองตัว ใช่ค่ะ
โอเค